ฮอดแล้วเด้อ ผาหำหด อุทยานแห่งชาติไทรทอง จังหวัดชัยภูมิค่ะทุกคน ด้านล่างนั่นค่ะ ไต่บันไดลงไปค่ะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้านล่างด้วยกันนะคะ ทุกคน วันนี้พามา เขาเรียกอะไรนะ มาทุ่งบัวสวรรค์นะคะ ทุกคน หรือทุ่งดอกกระเจียวนะคะ ที่อุทยานแห่งชาติไทรทองนะคะ ที่นี่เพิ่งมาครั้งแรกค่ะทุกคน ปกติจะไปแต่ผาหินงามนะคะทุกคน ไป เมื่อยแล้ว ขึ้นส่ำนี้ก็เมื่อยแล้ว มุ่งหน้าไปต่อค่ะ ด้านนี้ก็จะไปชมทุ่งดอกบัวสวรรค์นะคะ หรือทุ่งกระเจียวของเรานั่นเองนะคะ ทุกคน ไป บรรยากาศดีมาก วิวสวยมากๆ ค่ะ สวยงาม สวยงาม ฮีลใจมากๆ เลย สายธรรมชาติไม่ควรพลาดนะคะ นี่เป็นระหว่างทางที่เราเดินไปผาหำหดนะคะ แล้วก็ไปทุ่งบัวสวรรค์นะคะ เพื่อนๆ ก็จะเดินไปตามริมผาแบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างของเรานะคะ สวยงามมากค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ ไปตามริมผาแบบนี้เลยค่ะ ไป เดี๋ยวเราไปรับชมด้วยกันนะคะ ถึงแล้วค่ะ จุดชมวิวผาหำหดค่ะทุกคน นี่ค่ะ ป้ายเช็คอินตรงนี้ นี่ นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่นะคะวันนี้ ทุกคน มาผาหำหดยังไงไม่กล้าเข้าใกล้ผา ก็มีแต่คุณหนูนี่แหละค่ะทุกคน ไม่กล้าไปใกล้เลย ลมแรงด้วย เดี๋ยวพัดเราตก <laughs> เราก็เดินดูห่างๆ <laughs> เนี่ยค่ะ เป็นผานะคะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างค่ะทุกคน อยู่ใต้ต้นไม้ อยู่ใต้ต้นไม้ก็เลยค่อนข้างจะภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ยืนแค่นี้พอเห็นไหมทุกคน อย่าไปใกล้หลายนะ ป้ายเขาก็มีบอกนะคะ ระวังลื่นนะคะทุกคน นี่ ไม่เห็นหมอก แต่ว่าเราเห็นวิวด้านล่างแทนนะคะทุกคน วิวด้านล่างสวย สวยมาก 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 มากๆ ขึ้นมาด้านบน มีของขาย มีไอติมด้วย ทีมงานเราไปซื้ออะไรเนี่ย อ๋อ ซื้อน้ำลำไย มีสตอ มีเงาะ มีขนม ย่าซื้ออะไร ย่าซื้อบัวเหรอ
แล้วอันนี้ล่ะ
อันคือมันม่วง สามห่อ 100 แม่นบ่ นั่นในป้ายเขา สามห่อ 100